ดีทุกท่านนะผมไม่ได้อยู่ที่ชายทะเลนะ พิกัดที่ผมอยู่คือตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์หนึ่งในสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของ CHANAVEE ก่อนเข้าเรื่องเรามาดูกลิ่นควันขโมงโชยโอ้โห หอย กุ้ง นี่ผมไม่ได้ให้เขาจัดฉากนะนี่คือออเดอร์จริงๆนะครับพิกัดอยู่ที่ร้าน กุ้งเผา ป.ทะเลเผาสวัสดีคุณป๊อปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณน้ำครับ น้ำยิ้มหวานหวาน
<laughs>
เชิญครับผม
ครับผม
เฮ้ยร้านเราป้ายคือร้านใหม่ป้ายแดงเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเราเป็นร้าน Delivery มาก่อนครับ
มีมานานแล้วใช่ไหม
ปีอันนี้ปีที่เข้าปีที่3แล้ว
แล้วผลตอบรับ
ก็โอเคมากเลยครับ ลูกค้าตอบรับดี
อ๋อ
เราเป็นร้าน Very Good
นี่ไง
ใช่ครับ
มีหลักฐานนะไม่ใช่อยู่ดีจะบอกไม่ใช่เขาให้ป้ายมาด้วย
<laughs> ใช่ครับผม
เราสั่งผ่านแอปอะไรได้ก่อนเอางี้ก่อนดีกว่า
หลักๆเลยคือ Line Man ครับแล้วก็
ครับผม
Grab Food Grab Food Robinhood Shopee 4 แอปหลักนี้ครับ
ค้นหาคำว่าอะไรคุณป๊อป
พิมพ์คำว่ากุ้งเผาร้านเราอยู่บนสุดเลย
พิมพ์แค่คำว่ากุ้งเผาง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
เจอบนสุดแน่นอน
บนสุดเลยลงท้ายด้วยป.ทะเลเผา
อ่ะ ก็ยิ่งดี
ครับผม
อ่ะแล้วผมขอสอบถามหน่อยในร้านเราพร้อมเสิร์ฟความอร่อยอ่ะมีอะไรบ้าง
ครับ อ๋อส่วนมากหลักๆเลยก็จะเป็นเมนูกุ้งเผา
กุ้งเผาอย่างนี้ใช่ไหม
กุ้งเผาครับผมแล้วก็หอยแครงหอยหวานหอยแมลงภู่
หอยหวานก็อย่างนี้ใช่ไหมแต่เราก็มีหอยแมงภู่หอยแครงด้วย
ใช่ครับผม มีครบทุกหอยครับ
อ๋อ
แล้วก็หมึก
เอาหมึกก็มี
หมึกกล้วยหมึกกระดองมีครบเลยหมึกกล้วยไข่มีหมด
อ๋อซึ่งในนั้นเราก็จะมีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์แน่นอน
ครับผม แน่นอนครับ
แล้วสมมุติว่าในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยไหนๆออกมาเที่ยวบิ๊กซีแล้ว
ครับ
ข้ามมาตลาดไทยสมบูรณ์หน่อย
อ่า
เรามาซื้อกินที่ร้านได้ไหม
ได้ครับผม
เพราะอะไรตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ที่นั่งว่างเยอะชิบเพ้ง
ที่นั่งเยอะมากสะดวกสบาย
จอดรถด้านหลังมากมายมหาศาลและอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
เราไม่มีเงินสดเราสแกน QR code ได้ไหมครับ
สบายมากครับผม
mobile banking พร้อมให้อีกเช่นกัน
ครับผม
ขอแอปอีกทีมีอะไรบ้าง4แอปหลัก
มี Line Man Grab Food Robinhood Shopee ครับผม
ค้นหาคำว่ากุ้งเผาอยู่บนสุดหรือจะพิมพ์เต็มๆก็ได้กุ้งเผา ป.ทะเลเผานั่นเอง
ใช่ครับ
แต่ผมไปสืบมาผมรู้จักคุณป๊อปตั้งแต่ตอนที่ไม่ได้ทำอันนี้แล้วมีอะไรเสริมนอกจากนี้อีก
อ๋อตัวนี้เป็นเมนูไฮไลท์ของใน
ตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ
Line Man นะเฉพาะใน Line Man เลยตัวนี้
นะครับ
ครับผมเป็น
เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านก่อนนะ
ครับ
ขายส่ง
ขายส่งด้วย
หมูโบราณหมูนมสดไก่แดงไก่ตะไคร้เนื้อโคขุนเสียบไม้ปอปิ้งย่าง
อ่า ครับผม ครับผม ใช่ครับ
อันนี้เราอยู่ภายใต้แบรนด์อะไรคุณป๊อป
ภายในปอคือภูป๊อป
ป๊อปอ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยปอคือป๊อป
ป๊อปใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันป๊อปก็คือคุณป๊อปเหมือนกัน
ปอปิ้งย่าง ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไอ้ตรงเนี้ยเรามีขายส่งอะไรไหมเผื่อใครจะไปต่อยอด
ครับผมตัวนี้ขายส่งไม้เริ่มต้นที่ไม้ละ6 บาท 14 สตางค์เองนะ ที่เขาไปขายกันไม้ละ10 บาทถึง 12 บาทใช่ครับ
อุ้ย อย่างนี้เราก็ได้กำไร
กำไรเกือบ 50%เลยครับผมแถมประหยัดเวลา แล้วก็ไม่ต้องไปหมักเองไม่ต้องลงทุนเยอะ
ไม่ต้องไปคิดสูตรด้วย
เตรียมเตาก่อไฟเอาไปย่างเก็บตังค์ได้เลย
คือเหมือนว่าถ้าท่านมีสถานที่มีอุปกรณ์พร้อม
ใช่ครับ
รับไปย่างเลยดีกว่าง่ายๆ
ใช่ครับผมแล้วเรามีครบทุกเมนูปิ้งย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหมูโบราณหมูโบราณนี่มีไม้เล็กไม้ใหญ่เลยนะไม้ 5 บาท10
อ๋อ อืม อ๋อ
บาท
อืม
หมูน้ำสดไก่แดงไก่ตะไคร้เนื้อโคขุนนี่ signature ของร้านครับผม ครบเลยครับ
อันนี้นี่คือในกรณีที่ใครอยากจะไปต่อยอดส่วนใครอยากจะรับประทานที่นี่พร้อมขายไหมมีนะมีเสิร์ฟไหม
พร้อมขายครับชุดหนึ่ง60 บาทมี5ไม้เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแล้วก็ผักเคียงเลยครบเซตนั่งกินแก้มหรือจะสั่งผ่าน
อ๋อ
LINE MAN ก็ได้ครับเป็นชุดโปรโมชั่น10 ไม้ คิดแค่9ไม้10 แถม 1
อ๋อแต่อันนี้เราค้นหาที่เดียวกันหรือเปล่า
ที่เดียวกันอยู่ในร้านปอเป็น signature ของร้านปอเลยนะตรงนี้
อ๋อ คือ มันจำได้อย่างคือ
ครับผม
บางทีจำชื่อร้านไม่ได้หรอกบางคน
<laughs>
พิมพ์ว่ากุ้งเผากูเจอแล้วอยู่ด้านบนสุด
ใช่ใช่แล้วพอ
เพราะร้านเราคือ very good
ครับผมแล้วพอเข้าไปในร้านกุ้งเผาของ LINE MAN นะย้ำว่าของ
ครับ
LINE MAN ปุ๊บเมนูโปรโมชั่นจะเด่นเลยคือ signature ตัวเนื้อโคขุน
นี่โคขุนเสียบไม้
ใช่ครับลองมาก็เป็นกุ้งครับผม
แล้วเป็นไงครับนี่เพิ่งจะเปิดใหม่ๆเลยผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
โอ้ที่ตลาดไทยสมบูรณ์ลูกค้าเยอะมาก
ครับ
ครับผมแต่ลูกค้าที่ ลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยรู้จักเรา ก็สนใจให้ความสนใจเยอะมากแล้วก็
เพราะตอนนี้หน้าร้านหลักๆเราเจอง่ายๆแล้วอยู่ที่นี่แน่นอน
ใช่ครับใช่สะดวกสบายครับราคากันเอง
อ่ะนอกจากไอ้พวกนี้ที่ให้เรากินแล้ว จะผิดไปดูน้ำจิ้มของเราหน่อยได้ไหม
ได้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 ครับ
ตามคุณป๊อปไป
น้ำจิ้มนี่ครับผม
มีทั้งหมดกี่เวอร์ชันกี่แบบครับ
น้ำจิ้มมีทั้งหมด3สูตรครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ ไหนขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะนี่
น้ำจิ้มซีฟู้ดหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม
ฟ้า
อันนี้
ผมต้องบอกล่วงหน้านิดนึงเราได้รับการอนุญาตจากคุณป๊อปแล้วนะครับไม่ได้อยู่ดีมาแหกปากเขาตบที่น้อย อันนี้คือแบบเวอร์ชันซีฟู้ดสีเขียว
ใช่ครับอันนี้คือเราแบ่งมาเตรียมพร้อมขายครับผม
โอเคแล้วต่อไปอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผม
ต่อไปเป็นน้ำจิ้มปลาหมึกครับ
อ๋ออันนี้ปลาหมึกนะ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้ขายวันหนึ่งแค่นี้นะคือเดี๋ยวมีอีก
ใช่ใช่
มัน
ใช่อันนี้เราแบ่งมาเพื่อจะสะดวกในการเตรียมออเดอร์ตอนนี้ก็ยุ่งกันมาก
โอเค แล้วส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ครับผมอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นน้ำจิ้มถั่ว
เป็นถั่ว
น้ำจิ้มถั่วกินสำหรับกินกับหอยแครงก็ได้หรือหลักๆจะเสิร์ฟพร้อมเมนูเมี่ยง
อ๋อแล้วอันนี้เขาจะมีผักเคียงอะไรไปด้วยไหม
ใช่มีผักเคียงครบเลย
นั่นหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะขออนุญาตนะครับผม
ครับผม
นี่ดูคุณพี่ถือเลย
อันนี้เมนูเมี่ยงครับผมโชว์หน่อย
นี่ปั๊บอ๋อแถมอันนี้ด้วย
โชว์หน่อยครบเลย
โอ้โห
เมี่ยงหนึ่งชุดเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้ม2สูตรเป็นน้ำจิ้มสูตรถั่วกับซีฟู้ดคู่กันให้ลูกค้าได้กิน2อารมณ์
ถั่ว อ๋อ อ๋อ
ครับผม น้ำจิ้มของเรานี่จุดเด่นคือหนึ่งคือเราใช้มะนาวแท้ แล้วมะนาวใช้น้ำมะนาวแท้ๆเลย
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นช่วงกรณีที่มะนาวแพงเราก็จะใช้นี้อยู่ไหม
เราก็จะใช้อยู่ครับเพื่อลูกค้า
โอ้ คือเอาลูกค้าไว้ก่อนดีกว่านะ
ใช่ครับทำอย่างนี้มา2 ปีแล้วไม่ว่ามะนาวจะขึ้นเราก็ยอมจ่ายมากขึ้นเพื่อให้รักษารสชาติของมาตรฐานของน้ำจิ้มเรา
เพราะอะไร เพราะคนกินมันรู้มันยอมแมวไม่ได้แต่เรายอม
ครับเราจะไม่ยอมเอาอะไรมาทดแทนแน่นอน
มะนาวก็คือมะนาวไม่ใช่มะนาวเทียม
มะนาวคือมะนาวใช่ครับ
โอ้โหตบมือ
ครับผม
เจ๋งเจ๋งเจ๋งมาก โอ้โหก็โหกลิ่นมันขโมยเหลือเกินเอางี้คุณป๊อป
ครับ
ฝากร้านนิดนึงกุ้งเผา ป.ทะเลเผาให้กับท่านผู้ชมหน่อย
ครับผมยังไงก็ถ้ามาเที่ยวนะพระประแดงหรือบิ๊กซีพระประแดงซื้อของเสร็จแล้วอย่าลืมตลาดไทยสมบูรณ์นะครับตรงนี้ที่นั่งสะดวกสบายที่จอดรถ
เยอะแยะเพียบ
ติดริมถนนใหญ่แล้วทะเลอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่ต้องไปถึงทะเลที่อื่นแน่นอนนะครับพระประแดงเราก็มี
<laughs> ครับผม ครับผม
นะครับแต่ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณป๊อปนะ
ครับผมครับ
ที่อนุญาตให้เรามาแบบโหมาชื่นชมความสำเร็จของคุณป๊อปที่นี่อ่ะนิดนึงสุดท้ายแล้วคุณป๊อป
ครับ ครับ
เศรษฐกิจในช่วงที่มันเศรษฐกิจมันแบบเนี้ย
อ่าฮะ
นะครับมันก็จะมีคนที่มันหมดกำลังใจท้อถอยกับชีวิตบางทีก็ทิ้งความฝันไปแล้วคุณป๊อปมอบกำลังใจหรือข้อความดีๆให้กับท่านผู้ชมที่ท้อแท้ช่วงนี้หน่อย
อืม อ๋อครับผม ก็ เศรษฐกิจ มันก็คือเรื่องเศรษฐกิจเนาะทุกอย่างมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ให้คุณค่าของตัวเองให้กำลังใจของตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำคิดแล้วลงมือเท่านั้นถึงจะสำเร็จครับ อย่าท้อ
ก็คือว่าอย่าทิ้งความฝันตัวเอง
ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะที่สำคัญ
อ๋อ
เขาเรียกว่าวินัย มีวินัยกับความฝันครับทำสม่ำเสมอแล้วมันจะพาเราไปสู่จุดหมาย
พาสู่จุดหมายหมายถึงว่า คุณไม่จำเป็นต้องก้าวกระโดดคุณจะคลานไปแบบเด็กก็ได้แต่ขอให้ก้าวไปข้างหน้าเหนื่อยก็พักนะ
ใช่ครับ ครับ ผมมีสโลแกนใน
คือ
เพจผมด้วยนะว่าเติบโตไปด้วยกันครับผมหมายความว่าความฝันกับตัวเราเนี่ยให้มันโตไปด้วยกันทุกๆวันวันละ 1% ก็ยังดีครับผมแค่นั้น ทำสู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ครับกุ้งเผา ป.ทะเลเผาครับ
หรือท่านนึกอะไรไม่ออกนี่ เอาไปต่อยอดธุรกิจท่านนึกไม่ออกพร้อมเลย
ครับผม
แค่นี้เองง่ายๆนะฝากไว้ด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่
ใช่ครับ โอเคครับ
เมืองพระประแดงเรานั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้เลยนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์
ครับ
CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับคุณป๊อปจบอยู่ที่ร้านเลยครับ
ครับผม
ขอชื่อร้านเลยครับ
กุ้งเผา ป.ทะเลเผาครับ
นั่นเองมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรอีกติดตามกับวันนี้ก่อนสวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ยังย่างไม่หยุดคือออเดอร์ยังมาไรเดอร์ก็รอเข้าไป
อ่ะสู้ๆครับทุกคน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าเป็นผมนะนึกอะไรไม่ออกเนี่ยรับไปปิ้งย่างต่อ
ง่ายมากเลยนะอันนี้จริงๆอันนี้ง่ายมากจริง
โอ้โหย่างไม่ทันอ่ะ เคยนับมากี่โลกู้ไว้เลย
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า20 กิโล
สุดยอดสุดยอด
ที่ร้านเราเน้นของใหม่ทุกวัน